ขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง เป็นชาวตำบลหยางตู เมืองหลางเยีย มณฑลซานตง สูง6 ศอก ใบหน้าขาวเหมือนหยก มักถือพัดขนนกคู่กายตลอดเวลา ได้รับการยกย่องถึงการเป็นผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทร จนได้รับฉายาว่าฮกหลง หรือมังกรหลับ เป็นนักปราชญ์รอบรู้สรรพวิชาทุกสาขาอย่างแตกฉาน ทั้งบู๊และบุ๋น สุขุม เยือกเย็น มีเมตตา เป็นคนมีอุดมการณ์ รักความถูกต้องยุติธรรม ชอบสันโดษ สติปัญญาเฉียบแหลม ชำนาญตำราพิชัยสงคราม รอบรู้สภาพภูมิประเทศและดินฟ้าอากาศ เล่าปี่ได้เชิญให้ไปช่วยทำราชการถึง3 ครั้ง ขงเบ้งได้รับตำแหน่งเป็นมหาอุปราชแห่งแคว้นจกก๊ก ภายหลังจากการสิ้นเล่าปี่ด้วยสติปัญญาและความสามารถ ขงเบ้งจึงกลายเป็นกำลังหลักของจกก๊ก ขงเบ้งดูแลอาณาจักรเป็นอย่างดี พร้อมยังกรีธาทัพขึ้นเหนือตีอาณาจักรวุย5 ครั้ง แต่เสียดายนักที่ความฝันของเขาก็ไปได้แค่ครึ่งทาง ในการกรีธาทัพครั้งที่ 6 ขงเบ้งเสียชีวิตเมื่ออายุได้ 54 ปี ภายหลังจากตรากตรำการทำศึกสงครามมาตลอดชีวิต ขงเบ้งมีผลงานทางพิชัยสงครามที่สำคัญคือตำราพิชัยสงคราม ขงเบ้ง 24 บท ซึ่งเกียงอุยรับสืบทอดต่อ